ดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ และ
วันนี้ Kiddee จะมาทำอะไรครับ
จะมากินหมี่กรอบนะครับ แต่ว่ากดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คิดดี EP 3
ครับลูกวันนี้มันคืออะไร
นี่คือปรุงรสด้วยนะคะ
มันคือปรุงรสด้วยเหรอครับลูกโอเคอ่ะ
บ๊ายบาย
อันนี้มันคือมันเขาเรียกว่าราดหน้าหมี่กรอบ
มันคือราดหน้าหมี่กรอบครับ
เริ่มจากเราจะเอาหมี่กรอบแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ครับที่ เทเลยนะครับ
ตอนนี้มามีบะหมี่เยอะแล้วนะคะเราจะใส่เครื่องปรุงรสไปนะคะ
ต่อไป เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงรสก่อนนะครับใส่น้ำมันก่อนนะ ใส่น้ำราดหน้าก่อนนะครับ โอ้ใส่น้ำราดหน้าเข้าไปก่อนเลยนะครับ ใส่น้ำให้นะ โอเคนะครับ
แล้วก็เรา จะอะไรใส่ด้านหน้าเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวสิ ใส่น้ำราดหน้าเข้าไปเลยนะครับทีนี้ไม่เอามือจับแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ โอเคได้ไหม ได้แล้วเนาะ
มันไม่ใส่ครับ
อะไรนะ
มันเป็นกรอบๆครับ
ทีนี้เดี๋ยว Kiddee จะกินแบบไหนครับแบบที่ปรุงเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นแบบ ใส่
โอเคปรุงเครื่องเราก็จะมีอะไรบ้างครับผม มีพริกนะครับ
พริกนะครับ
พริกเลย โอ้
อันนี้ไม่ใส่เหรอครับ
ไม่ใส่หรอกครับ ใส่พริกอย่างเดียว
ทำไมไม่ใส่อันอื่นครับไม่
อ๋อใส่เดี๋ยวใส่น้ำส้มให้ด้วยใส่น้ำส้มให้ด้วยใส่พริกเข้าไปเยอะยัง
ใส่เลยครับ
เยอะไหม
ตอน
เยอะๆเลยนะ
มันมีเชื้อโรคเลยครับ
โอเคครับ
เชื้อโรคแดงหรือเปล่า
ต่อไปไม่ใช่เชื้อโรคแดงหรอกมันเป็นพริกครับมันเป็นพริกต่อไปอันนี้คือน้ำส้มนะครับน้ำส้ม เราก็จะใส่น้ำส้มเข้าไปเลยนะครับนิดนึง โอเค
เพื่อครับ
ให้มันมีรสชาติไงครับปรุงรสชาติเนาะ โอเคครับแล้วเราก็จะมา เทกันเลยนะครับใครที่ ยังไม่ได้กินข้าวนะครับก็กินข้าวไปพร้อมๆกับ Kiddee เลยแต่ว่าอันนี้มันเผ็ด Kiddee กินได้ไหมลูก
ได้
กินได้โอ้ แล้วเดี๋ยวต้องเตรียมน้ำเอาไว้ให้หายเผ็ดด้วยนะครับเริ่มทานกันแล้วนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันร้อนไหมครับเดี๋ยวป๊าต้อง ตักให้ก่อนนะโอ้แต่ว่ามันมีพริกนี่ Kiddee กินได้เหรอครับลูก
ได้
โอเคได้อ่ะ อ้าว มันตักเองเลยครับ เพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าราดหน้าหน้าตาเป็นยังไงนะครับราดหน้าหมี่กรอบ น่ากินไหมเนี่ย น่ากินนะ เดี๋ยว Kiddee จะตักเองเลยครับ โหอร่อยไหม เผ็ดไหม เผ็ดแต่ว่า อร่อยอยู่ไหมครับ แล้วราดหน้าหมี่กรอบมันกรอบไหมครับลูก
ชั่วมากเลยครับกินน้ำแข็ง
โอ้เขายังชั่ว <laughs> นึกว่าชั่วมากเลย บอกเลยที่ว่าใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินกับ Kiddee นะครับ
ใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินกับคีนะครับพร้อมๆกันนะ
พร้อมๆกันเลย โอ้โห เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดไหมครับเพื่อนๆ
เผ็ดเลยนะนี่ดูให้ดูว่าเป็นยังไงโอ้โหนี่นะครับเป็นราดหน้าหมี่กรอบนะครับ
ใครกินได้กินเลยนะครับ
อ่ะ ของ Kiddee เลย ตอนแรกใครกินก่อนครับ ราดหน้าหมี่กรอบเนี่ยใครกินก่อน
ป๊าป๊า
แล้ว Kiddee ไปยังไงครับ
แย่งกิน
ไปแย่งกินแล้วก็เลยป๊าป๊าก็เลยกินหมดก่อน
ใช่
อันนี้ป๊าป๊าวิ่งไปซื้อมาให้ใหม่
ใช่
โอ้โห แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใส่เครื่องไม่ใส่พริกได้ไหมครับ เพราะว่าชอบกินเหรอหรือว่ายังไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยเหรอครับโอ้ต้อง แสดงเป็นผู้ใหญ่แล้วสิครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เครื่องปรุงแบบเนี้ย มันก็ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม แล้วแนะนำสิครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากกินราดหน้าหมี่กรอบอร่อยๆแบบนี้ซื้อที่ไหนครับผม
ใครอยากกิน หมี่เผ็ดอันนี้ไปซื้อที่เซนโตซ่าครับ
เผ็ดเกินไปหรือเปล่าครับ โอ้โห แล้วเดี๋ยวนะตอนเย็น Kiddee กินอะไรไปแล้วเนี่ย
เราไม่ควรจะกินนะครับเพื่อนๆอยากกินตามนะครับเดี๋ยวมันเผ็ด
เหรอแล้วไม่ Kiddee กินเผ็ดได้เหรอครับ
แค่แสดงความเฉยๆว่าห้ามกินนะคะเพื่อนๆ
อ๋อแต่ว่าจริงๆกินได้ไหมครับ
ไม่ได้
เหรอ
จริงกินไม่ได้ค่ะ อาปากเอิงคอ
กากบาทเลยเหรอครับ ถ้าเด็กๆกินเผ็ดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อืม
ห้ามเลยครับ
มันก็จะเผ็ดเกินไปใช่ไหม
นี่แค่ แสดงละครให้ดูนะคะอย่าทำตามนะ
โอ้โห
เนี่ยบางคนกินได้ก็กินตาม
แล้วเด็กบางคนกินไม่ได้นะคือเด็กบางคนเขาบอกว่าอุ้ยกินตามพี่
ใช่
Kiddee แล้วเผ็ดจังเลย
ก็ไม่ต้องกิน
เหรอให้เขากินอะไรอะครับ
ข้าวผัด
ข้าวผัดไม่เผ็ดเหรอ
ไม่
อืม เดี๋ยวนะพี่ Kiddee จะเอาให้หมดห่อเลยเหรอครับ
ที่สองถุง
หือ
หนึ่งบุปผา
ปากินกี่ถุงนะ
สองถุง
แล้ว Kiddee กินสองถุงเหมือนกันเหรอ อุ้ยมันก็จะตัวใหญ่เท่าป๊าป๊าสิครับ
ใช่ครับ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเนาะโอเค
อร่อยนะ
แล้วถ้าเกิดเรากินข้าวแล้วมันเผ็ดเนี่ยมันมีวิธีแก้ยังไงบ้างครับลูก
จะแก้ก็คือกินน้ำครับ
กินน้ำอะไรครับ
กินน้ำอย่างนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
น้ำเปล่าหรือว่าน้ำหวานครับ
น้ำเปล่าสิน้ำเปล่าเย็นแบบนี้นะ
น้ำเปล่าเย็นแบบนี้อ๋อหรือว่าถ้าเกิดเรากินนมได้ไหมล่ะมันก็จะหายเผ็ดไหม
ใช่ครับ วิธีที่ดีนะครับ
แล้ว Kiddee มีเคล็ดลับในการแก้เผ็ดด้วยถ้าเกิดเผ็ดมันทำไงนะ เอาน้ำทำอะไร
เอาน้ำกินนะครับ
เอาเหรอ <laughs> แล้วมามาบอกว่าถ้าเกิดเผ็ดต้องทำยังไงครับเอาน้ำไปราดอะไร
ถ้าเท้าครับ
ราดเท้า <laughs> ใครบอก Kiddee นี่
ป้าพรครับ
ป้าพรบอก Kiddee
ที่ก็เลยบอกคืนว่า ถ้าปวดฉี่ให้ เอาน้ำหวาน ราดใส่ตัวครับ
<laughs> เออ
จริงๆถ้าปวดฉี่จริงๆเอาน้ำเผ็ดก็ได้นะ
เลิกครับน้ำเผ็ดก็ได้เหรอ
มันจะช่วยไปปิดน้ำฉี่ที่เราจะฉี่ราดนะ
เลิกครับ อืม
นี่ค่ะ
อิ่มไหมยังครับเนี่ย
ยังครับ
พอเถอะเนาะ
ยัง
มันหลายคำมากแล้วเนี่ยเพื่อนๆเขาอิ่มไปหมดแล้วยังเนี่ยนี่ถามเพื่อนๆที่อิ่มไหมยัง
มันเป็นอิ่มยังครับ
ยังไม่อิ่มหมดเลย พี่เดียอิ่มยัง
ยัง
เหรอ นี่จะกินให้หมดเลยเหรอครับเนี่ย
สองถุง ป๊าป๊าก็1
<laughs>
2เกี่ยวก็1 2
เหรอ
บวก1บวก3เป็นบวกไหนครับ
อะไรนะ
บวก1กับบวก3
บวกหนึ่งกับบวกสามก็กลายเป็นบวกสี่ครับ
ไหมครับ
เอาก็ลองสามแล้วก็หนึ่งอ่ะทำมือสามสิสามแล้วไหนหนึ่ง บวกกันเป็นนับ
1 2 3 4
ใช่ไหม
ใช่
สี่เดี๋ยวโอ้โห พอ ยังครับ
ยังครับ
มันพอได้แล้วมั้งเนาะ
อันนั้นพอ
อ่ะ
ไม่ต้องสนุกเพลงนี้ครับ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนขึ้น ไปมา หมุนหมุนขึ้น มากางแขนขึ้นลงกางแขน กางแขน
โอ
หมุน้
อย่างนี้เหรอครับลูก
ไปมา
เดี๋ยว ให้ปาถามเองก่อนแล้วตอนที่ Kiddee อยู่ที่โรงเรียนน่ะก่อนกินข้าวคุณครูให้พูดว่าอะไรไหมครับ พูดว่าอะไรครับคุณครู
ข้าวในจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งไว้ ของมีค่า คนจนคนยากมีมากนักหนา สงสารบรรดา ตาดำดำไม่ม
ไหนตามดำอยู่ไหนครับ
ี
<laughs> อะไรยังไงต่อนะ
เอตาดำดำไม่มีข้าวกินแม้แต่นิดเดียว
โอ้เลยไม่ได้เม็ดเดียวเลยเหรอ
อาหารกลางวันวันนี้ เด็กๆรับประทาน มัมหมี่สด พร้อมด้วยของหวาน กล้วยบวชชี กล้วยบวชช
เอีอพูดอย่างนี้เหรอครับต้องพูดเมนูอาหารทุกอย่างเลยลูก คือถ้ามันเปลี่ยนไปก็ต้องพูดใหม่เลยครับ ใช่ไหม
นะครับ
อย่างเช่นถ้าวันนี้มีข้าวมันไก่ต้องพูดว่าอะไรนะ
ข้าวในจานทุกคนกันด้วยครับ
เอาที่อาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้ เด็กๆรับประทานข้าวมันไก่
อ๋อ
นี่มัน เด็กคือมีข้าวมันไก่
เคยมีใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเมนูไหนที่ Kiddee ชอบมากที่สุดครับเวลากินอยู่ที่โรงเรียน
เมนู
คือ
เมนู ข้าวสวยซอส
ข้าวสวยซอสมีบางวันที่มันมีข้าวเหนียวกับไก่ทอดใช่ไหมอันนั้นชอบไหม
ชอบ
เออแล้วพูดว่าไงถ้าเกิดเป็นวันนั้นมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวเหนียวกับไก่ทอดพูดว่าไงอาหารกลางวัน
วันนี้เด็กๆรับประทาน ข้าวเหนียวและไก่
มีส้มตำไหม
ไม่ มีครับ
เหรอเรากินไหมครับส้มตำ
พร้อมด้วยส้มตำ
มีว่าพร้อมด้วยเหรอครับมีว่าพร้อมด้วยเหรอ
และมีของหวานและ คือมะละกอ
โอ้ หอมคือมะละกอ อ่ะวันนี้อิ่มแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ
ยังไม่อิ่มนะครับ
พอแล้วครับ
ราดหน้าหมี่กรอบ
อันนี้ซื้อที่ไหนครับลูกร้านนี้ซื้อที่ไหน
ไม่บอกครับต้อง ให้กินนะครับ
เอาบอกเพื่อนๆหน่อยสิถ้าเกิด
ที่โตโยต้าครับ
เพื่อนๆอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนซื้อที่ร้านไหนครับ
โตโยต้า
เซนโทซ่าอ๋อเซนโทซ่าครับ
เซนโตซ่าค่ะ ครับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นะ
subscribe ที่พี่ช้างนะครับ
โอเคครับ